สวัสดีครับ มาต่อสวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศหกแปดครั้งที่ แปดสิบแปด บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพ จะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทารัสสสังคโห อนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสะมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตะโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกิจจิวิตังอิทวาหุดังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะอริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหัพรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวสมิงเตขีนะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติธีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโปนะมาโรสะพระมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทเกตปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะ ภควตาชานะตาปัสสตา อะระหะตาสัมมาสัมพุทธเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรัมมปรายมา อิติกิรายมา ปิตกะสัมปทาเนนะมา ตักขเหตุมา นะยะคะเหนะมา อาการะปะริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชฌานขันติยามา ภัพพะรูปตายะมา สมโนโนครุตยะธาตุเมเหอัตตนาวะชเนยะถะอิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวิญญูครหิตา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายะ สังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปชะเหยะถะ ยะธาตุเหอัตตนาวะชเนยะถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปัสสถา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะ สังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปะมายังชรุปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขะมาโนปุญญานิกเยรัฏฐสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมัปปะมายังชรุปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขะมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะ เจตสาตังตัสสะเวสัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะ มาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปานกชาดกอปนกฐานะเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตทัญญายะเมธาวิตังคันหวยะอปนกังพหุงเวสรังยันติปัปพะตานิวานานิจะอารามรุขะเจตยานิมนุสสาพยตัจฉิตาเนตังโขสรังเขมังเนตังสระมุตตมังเนตังสระมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอาริยัญจะอัตถังคีกังทุกขูปัสสมะคามินังเอตังโขสรังเขมังเอตังสระมุตตมังเอตังสระมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทท เทกรัตถคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนัปปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตังปะหีนันตังอปะตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุปรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรัมเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดวิลหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมยา ธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวา ปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสขปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาสถิงกรุนเตทาวิหารมันเดเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสิกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปีจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอรโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง ทาตุติรังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญัสสิทานิ กะตัสสะ ยานัญญานิ กะตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปมาณกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมปะทัญจะปัปโปนตุ เตสาสาสตังสุขา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงถึงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากภัยจากภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเจริญปัญญาญาณ และเจริญด้วยจิตสุขและพิพรใจที่สี่คืออายุวรรณะสุขภาละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน